ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Channel จันเจ้านะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับสำหรับการเริ่มต้น ใหม่ของเรานะครับผม ตอนนี้ก็แม็กแล้ว สี่ ตัวนะครับ ก็ได้มา หนึ่งพันสองร้อย ทองนะฮะ ป่ะการผจญภัยของเรานี่ จะไม่มีแบบวางแผนล่วงหน้านะครับ ก็จะ ชิลๆไปเลยนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็มีสายฟ้าอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะถ้าถึงเลเวลเจ็ดเดี๋ยวเรามาดูเลเวลล่วงหน้าที่เราจะได้นะครับ ถึงเลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะได้ผงนะครับ เอาไว้อัพอัปเกรดพวกไข่มุกมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เลเวลสิบนะครับ ก็จะได้ ห้าแสน เลเวลเจ็ดก็จะได้ ห้าแสน ที่สำคัญก็จะเป็นตัวนี้นะ บวกสิบนะครับ คันเบ็ดเนี่ย ก็จะได้เหยื่อมินเนนตังการามาด้วยนะครับ สองร้อย แล้วก็ เลเวลสิบแปดก็จะได้ ทอง สอง เอ็ม นะครับ แล้วก็จะได้ อ่า เป็นน้ำยาความหายากนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย อันนะครับ แล้วก็เลเวลยี่สิบสี่ก็จะได้ลอกนะครับ แต่เราจะ ถึงเลเวลสิบหกก็จะได้คันเบ็ดนะครับ ตอนนี้ถึงเลเวลหกแล้วเราก็มาที่หาดอัลฮันนาอูมาได้นะครับ ไป เลยกันเลย let's go นะครับ คือผมไม่ค่อยอยากจะอ่านเท่าไหร่นะครับ เป็นการที่จะเสียเวลามาก เราจะไม่ข้ามนะฮะ ไปรีวิวไม่รีวิวนะครับ เสียเวลาเรานะครับผม ตอนนี้ก็มี มีอัปเกรด อัปเกรด เรายัง เรายังไม่อัปเกรดนะครับ มันบอกให้ซื้อสายเบ็ดนะครับ สองพัน หนึ่งร้อย นะครับ การเล่นของเราก็คือจะไม่ค่อยรวบรัดนะครับ ก็จะเล่นแบบ ผู้เล่นใหม่เลยนะฮะ ก็เผื่อคนที่อยากจะดูแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็มีเหยื่อฮาวายนะครับ กล่องข้อความ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ กล่องข้อความมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้น่าจะเพิ่มเลือดนะครับ อันนี้เพิ่มความแม่นยำมั้ง ได้กุญแจทองด้วย เดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ มันจะชอบเกลือนะ อ่า ดอกเดียวก็เสียได้ มีอยู่ อ่า เมื่อกี้ขึ้นสี่นะ เป็นอีเวนต์หรือเปล่า นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวได้เอาไข่มุกก่อน สุ่มไปหนึ่งครั้งนะครับ ออกมาเป็น พุตเตอร์ ขอไข่มุกสักอันหนึ่งไหม เฮ้ยได้สองอัน ความเสียหายปลาน้ำจืดแล้วก็โบนัส ปลาใหญ่ไอซ์แลนด์นะครับ ก็จะได้แค่ปลาน้ำจืด ไอแลนด์คือมันมันเลเวลเยอะมาก มันไม่จำเป็นนะครับ What the go What the fuck ไป เราจะไม่เล่น ตรงนี้นะครับ เราจะไปเล่น มาเล่นตรงนี้แหละ ลุยกันเลย โห โคตรแม่น แม่นเกิน มาดูปลากันครับ คือผมจะไม่ใช้ระบบสั่นนะครับ ถ้าเราใช้ระบบสั่นมันจะเสียงดังนืดนืดนืดมันจะเป็นการรบกวนการดูคลิปของเราด้วยนะ แต่ผม โอ้โห มันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไม่ใช้ระบบสั่นนะ แต่ผมเมื่อกี้น่าจะกดค้างเกินไป ภารกิจรายสัป รายสัปดาห์เสร็จสิ้นนะครับเมื่อกี้ โอเค มากันต่อตัวที่สองนะครับ อื้อหือ เฮ้ย ตัวที่สามว่ะ กดค้างปะเนี่ย
Nope.
ติด perfect ด้วย โห ปลาใหญ่ด้วย มา ยังไงก็ เอาใหม่ ยังกะน้ำหนักไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นด้วย คือผมรอไอ้เกมโยกังโมบายนะครับ ชินโยกังโมบาย คือผมลองไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันดูก็ อ่า ก็โอเคนะ ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นไอของโยกังนะครับ โยกังเดิมๆนะ มันก็ดีกว่าเวอร์ชั่นที่ผ่านๆมาครับ คือน่าจะเป็นตัวที่แบบถอดแบบมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเหมือน พี ซี ไง อืม โอเค มันจะมีการดองเวลนะครับ ดองเวลก็คือเราจะต้อง อืม ยังไงล่ะ เพิ่มเข้ากิลนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีกิลนะครับ เราก็ต้องเพิ่มตัวนี้ มันก็จะเพิ่ม โอเคได้นะครับ ได้ครับ ได้รางวัลเลเวลเจ็ด เลเวลเจ็ด เราจะสามารถรับตัวนี้ได้นะครับ โอเค เราจะได้คันเบ็ดมาเมื่อกี้นะ มันก็จะให้ใส่นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ มันต้องให้พัฒนา การพัฒนาของเรามันต้องมีเยอะ เยอะ โอเค มีมาให้เป็นที่เรียบร้อย มีโอกาสที่จะ อันนี้ไม่แตกนะครับ มี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่แตกแน่นอน แต่คันเบ็ดตัวนี้ก็ยังไก่กาอาราเล่นะครับ เมื่อกี้เราได้ตัว ตัวไหนมา โอ้ เข้าใจ เข้าใจ เราไม่ต้องดู อืม เมื่อกี้เราได้ตัวไหนมา เฮ้ย เมื่อกี้ผมรับ รับตัวไหนมา มันต้องอยู่ที่ข้อความแน่นอน อืม ไปดูที่ข้อความนะครับ อันนี้การเป็นการเล่นแบบ อ่า ผู้เล่นใหม่นะครับ เผื่อคนที่ ดูด้วย ก็อยากจะดูแบบเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้ เมื่อกี้ผมได้มาอยู่ไหนวะ ไม่ได้อะ อื้อหือ เฟลเลยครับ เฟลเลย เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะได้นะครับ ไปลุยกันต่อนะครับ ตัวที่สาม น่าจะ สามหรือสี่ไม่รู้ จำ จำไม่ค่อยได้ มา เลเวลหก ฮาวายเราไม่กลัว อืม เกือบหลุด เกือบหลุด อ๋อติดคีติดคีไปยี่สิบสี่ โหด โหดจัด โหด คันเวทเราก็กากได้ปลาการ์ตูนนะครับ ปลาการ์ตูนเหลืองนะครับ เราก็ชนะวิกตอรี่วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ โอเคครับสำหรับ อี พี สามของเราก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ